I'm a good student. I'm a good student. มาดูคำถามข้อนี้กันนะคะคุณผู้ชมถามอาจารย์ดำมามีอยู่3คำด้วยกันค่ะซึ่งก็แปลว่าดีทั้งนั้นเลยก็คือ good ค่ะอาจารย์ดำ good แล้วก็ well นะคะแล้วก็ nice g well แล้วก็ nice nice good well n i g h t ก็ถ้าคำว่า good นะครับก็จะออกเสียงว่า good ฮะ good หรือถ้าเป็นชาวสกอตแลนด์นะครับหรือชาวออสเตรเลียก็ออกเสียงเหมือนคนไทยนะครับ g o o นะฮะดังนั้นสลาูก็ไม่ได้ผิดนะครับแต่ถ้าเป็นอเมริกันทั่วไปนะครับแล้วก็อังกฤษนะครับก็จะออกเสียงว่า good นะครับเช่น this is good อันนี้ดีง่ายๆับแปลว่าดีหรือแปลว่าอร่อยก็ได้ครับ this food is very good ก็จะแปลว่า this food is very delicious นะครับหรือถ้าเป็นคำว่า well นะครับก็จะเป็น adverb นะครับที่ใช้คู่กับกริยานะครับเช่น He speaks Thai well. เขาพูดภาษาไทยได้อย่างดีนะครับหรือ She speaks English well. ถ้าพูดว่า He speaks Thai good, good. อันนี้ถือว่า ผิดนะครับเข้าใจได้แต่ว um so ่าถือว่าผิดนะครับต้องพูดว่า he speaks well ไม่ใช่ he speaks good นะหรือถ้าเป็นคำว่า nice นะครแปลว่าใจดีก็ได้นะครับ he's a nice guy she's a nice woman อย่างนี้นะครับหรือจะแปลว่าหรูหราหรือว่าคุณภาพสูงก็ได้นะครับเช่น he has a ja nice car we're eating at a nice restaurant ก็จะมีความหมายคล้ายกับคำว่า Fancy ก็คือไปนั่งกินที่ร้านอาหารหรูนั่นเองแล้วก็มีรถหรูใช่ครับหรือถ้าเป็นดีกว่านะครับเมื่อกี้ก็เป็น o o d นะครับถ้าดีกว่าก็คือไม่ใช่ Gooder นะฮะจะ d e r ไม่มีนะครับต้องเป็น Better นะครับอันนี้อเมริกันนะอเมริกันพูดว่า b e t t อ r นะฮะถ้าอังกฤษก็ Better Better หรือ Better นะฮะ it is better หรือ Better หรือ better นะ this is better than that ก็จะแปลว่า อันนี้ดีกว่านั้น,น,นแล้วแน่นอนนะครับดีที่สุดก็คือ best ฮะมีซอมีทอ best this อ is the best อันนี้ดีที่สุดหรือฉันทำดีที่สุดของของฉันก็จะเป็น i did my best best อ๋ออันนั้นคือใช่ did อันนี้จะเป็นการไปทำ <my best. S 2> ตเตียงใช่ไหมคะทำเตียง i did my best นะครับฮะต้อง i did my best <laughs> เห็นไหม <laughs> อ้ชัดเวอร์โชคดีมากที่ไม่ได้หันหน้ามาทางนี้นะคะ Best. best I did my ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นก็คือความแตกต่างระหว่าง3คํคำนะคะก็แปลว่าดีดีแล้วก็ดีคำศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือ good nice แล้วก็ well ค่ะ